ในรุ่นต่อมาเนี่ยผมว่า Nintendo ชนะ Sony แน่นอน ล่าสุดเนี่ยมิยาโมโตะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่า ถ้าคิดจะลากเอา Nintendo ไปเข้าสังเวียนแข่งเรื่องความแรงของตัวเครื่องอีกเนี่ย พักก่อนเลย และนี่ขนาดปีนี้ปีสุดท้ายของ Nintendo Switch แล้วนะ ยังมีเกม Exclusive ปล่อยออกมาให้เล่นมากมาย PS5 ก็ออกมา 3-4 ปีแล้วนะ Exclusive ถึง 10 เกมยัง แต่ในเวลาเดียวกันภาพหลุดของ Switch 2 ตอนนี้ก็คือ
โอเค
แค่นี้เรียกว่า Switch 1.5 เถอะ
My body is ready.
โย่เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงการแข่งขันระหว่าง Nintendo กับ Sony ข่าวลือเพิ่มเติมของ Switch 2 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อยากจะนั่งเมาส์อัปเดตพูดคุยเรื่องอื่นๆกันต่อนะฮะ ก็วันนี้มากันแบบชิลๆนะฮะ เหมือนกับกึ่งพอดแคสต์เหมาะสำหรับการดูไปด้วยกินข้าวไปด้วย หรือว่าประกอบกิจกรรมอื่นๆแก้เหงา แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาต งอนคนดูหน่อยได้ไหม คือจริงๆแล้ววิดีโอนี้เนี่ยมันควรจะเป็นวิดีโอ Q&A ในวิดีโออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเลยขอทุกคนนะฮะว่าช่วยส่งคำถามเข้ามากันหน่อยได้ไหมจะมาตอบในวิดีโอนี้ ตอนนี้เนี่ยวิดีโอนั้นยอดวิว 100,000 ยอดไลค์ 6,000 คอมเมนต์ 200 คำถามที่ถามเข้ามา 3 <laughs> ก็เลยแบบช่างแม่งไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมมามโนคำถามเองกันแล้วกันพี่เอทฮาร์ดร็อกเกอร์อยากรู้ว่าระหว่าง Switch 2 กับ PS5 Pro เนี่ย คิดว่าเครื่องเกมค่ายไหนจะประสบความสำเร็จมากกว่ากัน เป็นคำถามที่ดีมากครับพี่เอก แต่ว่า <laughs> ก่อนจะไปตอบคำถามนี้กันเนี่ย เราต้องมาปูพื้นฐานและความเข้าใจกันก่อนนะฮะ เรื่องกลยุทธ์และวิสัยทัศน์ของทั้ง 2 ค่าย เพราะถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าทั้ง PlayStation 4 ทั้ง Nintendo Switch เนี่ยเป็น 2 เครื่องเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆกันทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงกลยุทธ์และจุดเด่นของทั้งสองเครื่องเนี่ยนี่ก็คือต่างกันมากเลยจริงๆ แล้วก็รู้กันแหละนะฮะว่า Nintendo เนี่ยไม่ได้แคร์เรื่องการเอาชนะเรื่องความแรงของตัวเครื่อง ล่าสุดเนี่ยมิยาโมโตะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่า ถ้าคิดจะลากเอา Nintendo ไปเข้าสังเวียนแข่งเรื่องความแรงของตัวเครื่องในอนาคตอีกเนี่ยพักก่อนเลย เพราะว่าเราเนี่ยไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ สิ่งที่ Nintendo มองว่าสำคัญเนี่ยก็คือการสร้างเกมที่สนุก ไว้ก่อน ส่วนความงดงามเนื้อเรื่อง story ความสมจริงเนี่ยนั่นเป็นรองอยู่เสมอ ซึ่งก็ไม่ได้สำเร็จอยู่เสมอไปหรอกนะ เพราะบางเกมแม่งก็คือไม่สนุก แต่อย่างน้อยเนี่ยนั่นก็คือเป้าหมาย เพราะอย่างนี้เนี่ยเครื่องเกมของ Nintendo เนี่ยก็ไม่เคยจะเป็นแค่กล่องเล่นเกมที่วางไปข้างจอทีวีเฉยๆ ทุกรุ่นเนี่ยจะมีกิมมิคที่แปลกๆไปของตัวเองหมดเลย ผมว่าวิสัยทัศน์นี้เนี่ยมันน่าจะมาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นบริษัทสร้างเกมเนี่ย Nintendo เคยเป็นบริษัทสร้างของเล่นมาก่อน และจุดแข็งของ Nintendo ที่เด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือ character และแบรนด์ของเกมที่ชัดเจน คือไม่ว่าจะเป็น hardcore gamer หรือเป็นลุงป้าน้าอาที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเนี่ย ยังไงผมว่าก็คงคุ้นๆหน้ากับตัวละครจาก Mario Pokemon Zelda Animal Crossing กันอยู่บ้าง ทำให้ Nintendo เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในด้านของเกม ของเล่น การ์ตูน หนัง รวมไปถึงสวนสนุก ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าจะพูดถึงเกมคอนโซลแล้วเนี่ย Sony ก็คือเป็นราชาแบบเถียงได้ยากเลยจริงๆ ถ้าจะพูดถึงตัวเครื่องก่อนเนี่ยกลยุทธ์และจุดขายของ Sony ตลอดมาก็คือการสร้างเครื่องเกมที่แรง และในทุกๆรุ่นเนี่ย Sony ก็จะคอยขายความคม ความไว ความ smooth และความสวยของตัวเกมเขาตลอด ซึ่งก็ work มาอยู่นาน แล้วก็ทำให้ Sony เนี่ยพุ่งเป็นอันดับต้นๆอยู่ตลอด Play 1 ขายดีกว่า N64 Play 2 เป็นเครื่องเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล Play 3 ชนะ Xbox 360 Play 4 ขายดีกว่า Wii U กับ Xbox One แล้วตอนนี้ยอดขายของ PS5 เนี่ยก็คือ 2 เท่าของ Xbox Series X Series S เลย แต่ก็ยังแพ้ Nintendo Switch อยู่นะ แต่คือแน่นอนว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ได้มาแค่ความแรงของตัวเครื่อง ไม่งั้น Xbox ก็คงสู้ได้แล้วแหละ มันอยู่ที่ตัวเกมด้วย แล้ววิสัยทัศน์ของการสร้างเกมเรือธงของ Sony ก็คือเกม Triple A ที่ภาพโคตรจะสวยสมจริง เน้นการเล่าเรื่องแบบ Cinematic Storytelling Solo เล่นคนเดียว ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยถึงลุงป้าน้าอาจะไม่รู้จัก แต่ว่าในวงการเกมแล้วเนี่ยเป็นตำนานแม่งหมดเลย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้ง Nintendo ทั้ง Sony เนี่ยค่อนข้าง dominate มาก ๆ ตอนนี้ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงคิดว่ากลยุทธ์ที่ทำให้ Sony ขายดีแบบถล่มทลาย กำลังจะทำให้ Sony ถล่มทลาย ต้องเกริ่นกันก่อนว่าตอนนี้ผมกำลังจะเปรียบเทียบอนาคตของ Sony กับ Nintendo ด้วยการผสมความรู้สึกส่วนตัวกับ Data และข้อมูลในตลาดที่ผมได้เห็นมาจริงๆ แต่ยังไงก็ผมก็ bias ปูนินอยู่มากกว่าแล้ว เพราะว่าผม ถูกใจคอนเซปต์หลักการกลยุทธ์ของฝั่งนี้มากกว่า ฉะนั้นถ้าคุณเป็นแฟน PlayStation เนี่ย สิ่งที่ผมพูดมาในวิดีโอนี้อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ ขัดขัดนิดนึง แต่ก็รู้ว่าผมไม่ได้มีเจตนาแบบอยากจะมาถ่มถุยเพราะว่าเกลียดโซนี่เพราะแม่ง PlayStation 5 ก็อยู่ตรงเนี้ยถ้าอยากจะเมาส์ถกเถียงให้ฟังด้วยกันในฐานะเหมือนกับแบบเพื่อนเมาส์กันเรื่องเกมอะไรอย่างเงี้ยโอเค พร้อมนะ ในการเล่นเกมส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมองว่ากราฟิกที่สวยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ถ้าให้ดูเกมอย่าง Black Myth Wukong Monster Hunter Wilds ดูยังไงก็คือโคตรว้าวสุดๆ น่าประทับใจมากๆ และกราฟิกระดับนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Nintendo Switch ไม่มีทางแตะได้แน่นอน แล้วพอผมเห็นพี่สาวผมซื้อ Hogwarts Legacy มาเล่นบน Nintendo Switch เนี่ย แม่งก็แอบรู้สึกสงสารกับ สภาพความน่าอุบาทของกราฟิกอะ่ะ คุณดูดิ แม่งเหมือนคนละเกมกันเลยอะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผู้สร้างเกมผู้พัฒนาเกมหลายๆ คนหลาย ๆ เจ้าเนี่ย ก็เริ่มที่จะเข้าใจผิดว่า กราฟิกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างเกม การพยายามขายกราฟิกความโดดเด่นด้าน visual เนี่ยมันนำมาแต่ไกลจนรู้สึกว่าแบบหลาย ๆ เกมลืม 1 จุดที่สำคัญที่สุดของการเล่นเกมไป ความสนุก คือบางเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เกลียดนะ คือซื้อมาว้าวภาพสวยจังถูกใจมาก แต่หลังจากคืนแรก 2 คืนแรกที่เรานั่งเล่นไปเนี่ย เราก็ไม่กลับไปแตะเข้าไปเล่นมันอีกเลย ถ้ามารู้ตัวทีหลังในเกมเกมนี้ไม่ได้สร้างความสุขความตื่นเต้นให้เราขนาดนั้น ไม่ก็เพราะว่าตอนนี้เราต่างก็เป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาว่างมาเล่นเกม แต่นั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่สมัยนี้เนี่ยเกมทุกเกมมันดันค่อยๆใหญ่ขึ้นเเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลาในการพัฒนาเกมพวกนี้เนี่ยแม่งก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามกันจริงๆทำให้ค่ายเกมที่มัวแต่หมกมุ่นกับการสร้างเกม Triple A ที่ใหญ่ที่สุดที่ท็อปที่สุดเนี่ยผลิตเกมออกมาได้ช้าลงช้าลงช้าลงใน generation ของยุค PS5 เนี่ยสิ่งที่คนบ่นกันเข้ามาเยอะมากๆ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่นะ ก็คือ generation นี้เป็น gen ที่เกมน้อยมาก แต่ละเกมคือรอกัน 5 ปี 10 ปีกว่าจะได้เล่นทีอะแล้วบางทีเนี่ยพอออกมาเสียงตอบรับแม่งก็โคตรจะห่วยแตก เหมือนล่าสุดเกมของ Sony ที่ชื่อว่า Concord ใช้ตังค่าพัฒนาไป 400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือก็คือ 12,000 ล้านบาท แต่ออกเกมมายังไม่ถึงเดือนเนี่ยก็โดนปิดเซิร์ฟไปเรียบร้อยละล้มละลายอะปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่า Nintendo กับผู้พัฒนาเกมอินดี้เนี่ยยังเป็นค่ายที่ให้ความมั่นใจในความเข้าใจของปัจจัยนี้ได้อย่างชัดเจนอยู่ คือ Nintendo เนี่ยก็มีเรือธงที่ใช้เวลา 5 ปี 10 ปีในการพัฒนาเหมือนกันแหละ แล้วก็มีหลายๆเกมที่ออกมาแค่ gen ละเกมเท่านั้น แต่คือในระหว่างเกมใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเกมยิบย่อยที่สนุกและคอยออกมาให้เล่นกันอยู่ตลอดทำให้ผู้เล่น Switch เนี่ยมีเกมให้คอยเลือกเล่นและสนุกตามวงการอยู่เสมอ และขนาดปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายของ Switch แล้วอ่ะยังมีเกม First Party ออกมาให้เลือกเล่นเยอะอยู่เหมือนกัน และหนึ่งในเหตุผลที่ Nintendo สามารถสร้างเกมออกมาได้ถี่ขนาดนี้ถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆเนี่ยก็คือ กราฟิกแม่งไม่แรง คือมันแรงไม่พอที่จะทำให้เกมอย่างวูคองมาลงอะ่ะ แต่มันก็ดีพอสำหรับเกมภาพแนวที่ Nintendo ต้องการจะสร้าง แล้วคนส่วนมากที่ชอบเกมและตัวละครแบรนด์ของ Nintendo เนี่ย ก็มักจะชอบภาพแนวการ์ตูนพวกนี้มากกว่าสมจริงอยู่แล้วด้วย ผมเลยมองว่าในยุคของ Switch เนี่ย Nintendo ได้หา balance ที่สมดุลที่สุด กับกลยุทธ์การสร้างเกมของเขาแล้วล่ะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลังจาก 7 ปีกับเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย ตอนนี้ ระดับประมวลผลของตัวเครื่องเนี่ยมันก็คือล้าหลังมากๆ คือมันไกลเกินไปจนตามเพื่อนบ้านเขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่อะแล้วก็คือกราฟิกที่ดีเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ได้ต้องการใช่ไหมในฐานะคนเล่นเกม Nintendo คือเราก็อยากเล่นโปเกมอน Xenoblade Zelda ที่ไม่กระตุกอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นขอร้องเลยนะ Nintendo Switch 2 รีบๆออกมาให้อุ่นใจกันเถอะ แล้วบางทีก็ดูเหมือนว่า Sony จะเริ่มเข้าใจนะ ในเรื่องของการเอาความสนุกไว้ก่อนเนี่ย อย่างเกม Astrobot ที่เพิ่งออกวางขาย เป็นเกมที่ภาพสวยเหมาะสำหรับ PS5 แต่ว่าสิ่งที่เด่นออกมาเลยเนี่ยก็คือ gameplay ความสนุกทำให้ถูกใจแฟนๆเกมหลายๆคน จนได้รับคะแนนรีวิว Metacritic อยู่ที่ 94 อ่ะ น่าจะเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดในปีนี้ละ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ตอนนี้ Sony ก็ดูเหมือนยังจะคง all in กับกลยุทธ์การสร้างเครื่องเกมแบบ อยู่เพราะล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัว PlayStation 5 Pro ออกมา แล้วถ้าถามผมในฐานะที่เพิ่งซื้อรุ่นแรกไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เนี่ย ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันนะ เอ้ย อุตส่าห์เพิ่งซื้อรุ่นแรกมารุ่น Pro จะออกมาซะละ แต่ก็พูดกันตามตรงตอนผมนั่งดู Presentation ของ PS5 Pro อะแล้วเขานั่งเปรียบเทียบกราฟิกระหว่าง PS5 กับ PS5 Pro อะพูดตรงๆเลยนะ แม่งดูไม่ออกเลยเว้ยก็คือจะให้มาจ่ายตังค์อัปเกรดเพิ่มอีกประมาณ 26,000 บาทอะเพื่อที่จะให้ดอกไม้ใบหญ้าใน background มันดูดีขึ้นมานิดนึงเนี่ย คือถ้าผมต้องมานั่งกด pause และ zoom in เข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะเห็นรายละเอียดที่แตกต่าง ผมว่าไม่มีใครมานั่งอัปเกรด 20,000 กว่าบาท เพื่ออะไรแบบนี้หรอก แล้วคือก็อยากจะบอกว่าเออเก็บตังค์20,000 กว่าบาทเนี่ยไปซื้อเกม Exclusive ของ PS5 เล่นดีกว่าได้ตั้งประมาณ 10 กว่าเกม แต่ PS5 มี Exclusive ถึง 10 เกมไหมตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลย อันนี้คือก็แซวในฐานะคนที่อยากจะหาเกมสนุกๆ ใหม่ๆ เล่นบน PS5 นั่นแหละ ด้วยความที่คอมหลักของผมที่ใช้ตอนนี้เนี่ยเป็น MacBook ฉะนั้นตอนนี้ใน PS5 ผมก็คือแบกทุกอย่างที่ไม่สามารถเล่นบน Switch ได้หมดเลย แล้วถึงจะแซะไปขนาดนี้เนี่ย ถ้าดูรวมๆ ตอนนี้ผมว่า Sony ก็ยังเป็นราชาของคอนโซลอยู่นะ แต่คอนเซปต์ชัยชนะของ Sony ที่มัน work มาตั้งแต่ PS1 เนี่ย ผมรู้สึกว่าพอมาถึง PS5 ตอนนี้แล้วเนี่ย มันเริ่มโชว์ให้เห็นถึงจุดอ่อนละ และในทางตรงกันข้ามเนี่ย ความดื้อโคตรดื้อของ Nintendo เนี่ย ที่ไม่คิดจะปรับให้เครื่องเกมมันแรงเหมือนเพื่อนบ้านเขาตั้งแต่ GameCube Wii Wii U Switch เนี่ย ในยุคนี้ก็จู่ๆก็เหมือนจะกลายเป็นข้อดี แบบที่ไม่รู้ตัว ฉะนั้นในยุคต่อไปของ Switch 2 กับ PS5 Pro หรือว่า PS6 เนี่ย ผมว่ามันก็น่าสนใจนะที่เราจะค่อยๆเห็นว่ากลยุทธ์ของฝั่งไหนเนี่ย มันจะ work กว่ากัน PewDiePie ถามเข้ามาว่าแนะนำเกม Turn-based RPG น่าเล่นหน่อยได้ไหม ได้เลย Honkai Star Rail เกม Free to Play Fantasy RPG ตะลุย Galaxy Multi-Platform ของ Hoyoverse ที่มีระบบ gameplay แบบ Turn-based เข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยกลยุทธ์พร้อมกับตัวละครที่มีเสน่ห์มากกว่า 40 ตัว ที่มาพร้อมกับเรื่องราวและเอกลักษณ์ในการต่อสู้เป็นของตัวเอง และไหนจะโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสำรวจ ค้นหาสมบัติไขปริศนา และความลับมากมายที่รอได้ถูกเปิดเผย แล้วถ้าจะต้องพูดถึงการการันตีคุณภาพเนี่ยหลังจากเปิดมาครบ 1 ปี Honkai Star Rail มียอดดาวน์โหลดไปมากกว่า 100 ล้านครั้ง แล้วได้ไล่กวาดรางวัลเกมไปทั่วเลย แล้วตอนนี้ในเกมเนี่ยสิ่งใหม่ที่น่าจับตาที่สุดก็คือ ตัวละครใหม่หลิงชา
緩めてください。
นักเล่นเล่แปรธาตุผู้ใช้กระถางเครื่องหอมในการต่อสู้ ทั้งสวยและฉลาดที่สุดของความสมบูรณ์แบบ หลิงชาคือตัวละครสนับสนุนที่ทำได้ทั้งโจมตีและรักษา เธอโจมตีศัตรูผ่านการควบคุมหมอกควัน และสามารถเรียกอสูรควันกระต่ายชื่อเจ้าก้อนเมคา ออกมาช่วยโจมตีศัตรู และฮิลทีมฝ่ายตัวเองได้ไปในเวลาเดียวกัน และยังมี skill การลดความทนทานอีกด้วย เหมาะมา support ทั้งทีมสายทำลายและโจมตีต่อเนื่อง
どうぞ。
และนอกจากหลิงชาแล้วเนี่ย ตอนนี้กิจกรรมวาร์ปตัวละคร rerun โทปัสจะกลับมาอีกครั้ง และเราสามารถสลับกับกิจกรรมวาร์ป Light Cone ได้ตามความต้องการ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ตอนนี้ Honkai Star Rail ก็ได้เปิดตัวระบบสัตว์เลี้ยงกันอีกด้วย น่ารักสุดๆ และเท่านั้นยังไม่พอ เพราะตอนนี้เนี่ย Honkai Star Rail พร้อมแจกวาร์ปฟรีๆรวมๆถึง 16 วาร์ปผ่านการรับ 1,000 Stellar Star Jade แล้วก็ Star Rail Special Pass อีก 10 ใบหลังจากล็อกอินครบ 7 วัน เอาไปสุ่มตัวละครใหม่ๆ อย่างเฟยเฉียว และหลิงชา ได้กันอย่างฉ่ำใจ ฉะนั้นถ้าคุณเองก็สนใจในคอนเทนต์ใหม่ๆ น่าสนุกของ Honkai Star Rail แล้วล่ะก็สามารถไปดาวน์โหลดและสนุกกับเกมเกมนี้ไม่ว่าจะผ่าน PC PS5 หรือมือถือ ผ่านลิงก์ใน description ของวิดีโอนี้ได้เลย บารักโอบามาอยากรู้ว่าสรุปแล้ว Switch 2 ที่ leak ออกมาเนี่ยจริงไหม ก็อยากจะถามกลับไปว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีไปสืบเองไม่ง่ายกว่าหรอ แต่ก็โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผมจะพยายามตอบเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ คือพูดไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะตกข่าวหรือยังนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้า Switch 2 จะประกาศออกมาแล้วก็ได้ ยิ่ง Switch 1 เนี่ยมันก็ประกาศออกมาช่วงตุลานี่เหมือนกัน แต่คือตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วจริงๆอ่ะมันแม่งลือว่าจะประกาศมา 2 ปีแล้วอ่ะ จนปีที่แล้วผมทำวิดีโอบอกว่านี่คือโค้งสุดท้ายของ Nintendo Switch แล้วนะครับ ผ่านมาไม่เป็นปีแล้วโคตรน่าอายเลยผมในตอนนี้ คือล่าสุดเนี่ยมันมี leak หลุดออกมาโชว์เป็น render แล้วก็ prototype ออกมาให้เห็นกันเลย แล้วผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาบอกนะว่าเออมันก็ดูจริงอยู่นะเพราะคงไม่มีใครมานั่งเสียเวลา fake mainboard แปลกๆออกมาเพื่อหลอกคนหรอก แล้วถ้าเราจะอิง leak นี้เป็นของจริงเนี่ยส่วนตัวแล้วก็แอบผิดหวังนิดนึงนะ เหตุผลเลยเนี่ยก็คือมันคล้ายกับ Switch 1 เกินไปหน่อย คือมันใหญ่ขึ้นมาก็จริง แต่ว่าดีไซน์ของ Joy-Con จอโดยรวมมันก็คือ Switch 1 อ่ะ มันอารมณ์เหมือนกับ Switch 1.5 Switch Pro เป็นรุ่นอัปเกรดเฉยๆอะมันไม่เหมือนกับเป็น console generation ใหม่ แต่นี่มันก็แค่ mock up แหละ ถ้าของจริงออกมาเราก็ต้องดู texture ดูสี ดูดีไซน์อะไรต่างๆ อีก มันอาจจะแบบต่างออกไปเลยก็ได้ สิ่งอื่นๆที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือมี storage 256 GB ซึ่งถามว่าเยอะไหม ถ้าสำหรับ PC หรือ PlayStation เนี่ยไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นสำหรับ Nintendo เนี่ยก็คือเหลือๆเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ย Nintendo ค่อนข้างเก่งเรื่องการ compress file มากๆ God of War Ragnarok 190 GB Call of Duty Modern Warfare 3 240 GB Zelda Tears of the Kingdom 18 GB Super Mario Odyssey 5.7 GB ข่าวลือเกี่ยวกับ Joy-Con ใช้แม่เหล็กเนี่ยก็ยังผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ และใน Render Prototype นี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มเอาไว้ปลดแม่เหล็กอยู่ แล้วจอยด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งเอาไว้ทำอะไรก็ยังไม่แน่ใจ เดาไปตอนนี้ก็คงมั่วเปล่าๆข่าวลือของเวลาวางขายเนี่ยก็ยังอยู่ช่วงเดิมอยู่นะฮะก็คือปีหน้าเดือน 3 เดือน 4 ช่วงเดียวกับ Switch 1 เหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามันจะอิงตามไทม์ไลน์กับ Switch 1 เนี่ยเดือนนี้มันควรประกาศแล้วจริงๆ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นภาพนะ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย Nintendo อยากจะให้ยอดขายของ Switch เนี่ยแซง Play 2 ให้ได้ คือมันต่างกันนิดเดียวตอนนี้ แล้วผมเชื่อว่า Nintendo โคตรอยากจะขิงเลยเว้ยว่าเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยเป็นเครื่องที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเกม ฉะนั้นช่วง Holiday ปีนี้เนี่ย ช่วง Black Friday Christmas ปีใหม่เนี่ย Nintendo ก็คงหวังมากๆให้แบบทุกๆคนยังคอยซื้อ Nintendo Switch เป็นของขวัญให้คนอื่นกันอยู่ ถ้ารีบประกาศออกมาเนี่ยว่าเอ้ยเครื่องเกมใหม่ออกปีหน้านะ Switch ยังไม่ต้องซื้อหรอกยอดขายเนี่ยมันอาจจะสู้ Play 2 ไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยผมก็ได้แต่หวังจริงๆนะว่า Switch 2 เนี่ยมันจะมีอะไรโดดเด่นมากกว่าแค่การเป็น Switch ที่ใหญ่ขึ้นเฉยๆ เพราะจาก Wii U ไป Switch เนี่ยความแตกต่างและกิมมิคมันชัดเจนมากๆ ดีไซน์และฟีเจอร์ต่างๆ ก็เช่นกัน ความเปลี่ยนแปลงมันเหมาะกับการข้ามเจเนอเรชันใหม่ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากเจเนอเรชันของ Switch ไป Switch 2 แล้วมันก็คืออารมณ์เหมือนกับ iPhone 15 ไป iPhone 16 อะไรเงี้ยมัน อันนั้นคือเขาอัปเดตทุกปีไงถ้าคุณจะอัปเดตทุกๆ 7-8 ปีแล้วคุณต่างกันแค่นี้ฉะนั้นถ้าจะเป็นแค่ Switch ที่ใหญ่และแรงขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากข้อเสียที่ผมนั่งบ่น PS5 ไปเมื่อกี้เลยเหมือนกัน Overboot ถามว่าหลังจากห่างหายไปนานแล้วกลับมาทำ YouTube เต็มที่แบบนี้เนี่ยมันช่วยจุดประกายหรือเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคตได้บ้างไหมครับอันนี้เป็นคำถามที่พี่บูธถามเข้ามาจริงๆนะครับผมพี่บูธเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ตอบคำถามผมในวิดีโอก่อนนะฮะขอบคุณมากจริงๆคือผมเริ่มทำ YouTube เนี่ยตั้งแต่ปี 2014 เนาะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปี 2020 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หายไป 3 ปีไปทำงานต่อที่เนเธอร์แลนด์แล้วพอย้ายออกเนเธอร์แลนด์กลับมาไทยเนี่ยก็ลองโพสต์วิดีโอ test ดูว่ายังมีคนจำกันได้อยู่ไหมกลายเป็นว่าวิดีโอนั้นเนี่ยเป็นวิดีโอที่มียอดไลค์และยอดคอมเมนต์สูงที่สุดใน 10 ปีของการทำ YouTube ผมมาเลยและยอดวิวเนี่ยก็พุ่งขึ้นหลักแสนแบบไวแบบโคตรไวอ่ะคือพอเห็นอย่างนี้เนี่ยหลังจากหายไป3 ปีเนี่ยก็คือ ซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากๆที่หลายๆคนยังจำกันได้อยู่และแน่นอนว่าแฟนๆคิดถึงและอยากกลับมาให้ทำคอนเทนต์กันขนาดนี้เนี่ยผมเลยตัดสินใจ หายไปอีก6 เดือนและในระหว่างนั้นเนี่ยก็หนีไปญี่ปุ่น3 เดือนแล้วหลังจากนั้นก็คือกลับมาที่ไทยแล้วก็เริ่มทำ YouTube เต็มตัวนะฮะก็จากเริ่มกลับมาทำ YouTube จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมา6 เดือนละถามว่าเป็นยังไงนะเหรอผมก็บอกได้อย่างเต็มปากเลยนะว่านี่น่าจะเป็นช่วงการทำ YouTube ที่ผมรู้สึก happy ที่สุดตั้งแต่เริ่มทำมาเลยล่ะหลักๆเลยเนี่ยน่าจะเพราะว่าตอนนี้ผมมีเป้าหมายและ vision ที่ชัดเจนมากให้กับตัวเองช่วงปี 2019-2020 ตอนนั้นก็คือบอกตามตรงว่าหมดแรงบันดาลใจในการทำ YouTube แล้วจริงๆ และด้วยความที่ไม่อยากจะลากช่องนี้ลงดินเนี่ยก็เลยตัดสินใจหายตัวไปเลยคือช่วงนั้นอ่ะผมไม่มี plan ที่อยากจะกลับไทยมาใช้ชีวิตเว้ยผมอยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบวกกับการที่ผมไม่เคยคิดว่าช่อง YouTube ของผมอ่ะมันทำเป็นงานได้โดยเฉพาะถ้าจะทำช่องเกี่ยวกับแค่ Nintendo เป็นภาษาไทยแล้วผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยเห็นความ work เท่าไหร่ แต่หลังจาก 6-7 ปีกับการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเนี่ยจู่ๆผมก็รู้สึกอิ่มตัวกับไลฟ์สไตล์แบบนั้น แล้วก็คิดถึงช่อง YouTube ของผม คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงครอบครัวที่อยู่ที่ไทย แล้วก็เลยอยากจะลองกลับมาใช้ชีวิตที่นี่ดู ในอดีตผมมองว่าการทำคอนเทนต์แค่เกี่ยวกับ Nintendo เนี่ยมัน niche เกินไป ที่จะสามารถโตและประสบความสำเร็จระยะยาวได้ ตอนนึงผมก็นั่งถามตัวเองว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ยเหตุผลที่วงการนี้เนี่ยคนดูมันน้อย มันเป็นเพราะไม่มีใครสนใจ Nintendo หรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ Nintendo ที่อยู่ในตลาดบ้านเราเนี่ย มันไม่น่าสนใจกันแน่ มันไม่สามารถดึงดูดคนหน้าใหม่เข้ามาดูวิดีโอได้กันแน่ คิดไปคิดมาผมก็สรุปที่ว่า กูไม่ผิดหรอเล่น คือผมก็มาปิ๊งว่าแบบ มันน่าจะเป็น mindset idea ของผมเองมากกว่าที่ผิด 6 เดือนที่ผ่านมากับการทำ YouTube เนี่ยผมก็อยู่ในช่วงพยายามทดสอบ experiment content ต่างๆ อยู่เรื่อยๆ ทดสอบระบบ ทดสอบ format ทดสอบแพลตฟอร์ม ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบที่ตีโจทย์แตกได้ 100%หรอกนะ วิดีโอก่อนหน้านี้ทำ cinematic storytelling วิดีโอนี้มานั่งคุยนั่งเมาส์หน้ากล้องชิวๆในอนาคตเนี่ยถ้ามันสามารถประสบความสำเร็จได้หมดเนี่ยผมอยากจะคง format วิดีโอไว้อยู่ 3 แบบ อย่างแรกเลยก็คือมานั่งเมาส์กึ่งแบบ solo podcast แบบนี้ 2 คือการรีวิวเครื่องเกม และอย่างสุดท้ายอย่างที่3เนี่ยก็คือการเล่นเกมสรุปให้ครบจบภายใน 1 วิดีโอแบบ Pokemon Brilliant Diamond Shining Pearl หรือว่า 100 คืนกับ Pokemon Sleep ในส่วนของ Live Stream เนี่ยผมว่าผมเก็บ Live Stream เนี่ยไว้สำหรับพวก React งานต่างๆ เช่น Nintendo Direct Pokemon Present หรือว่า The Game Awards อะไรงี้น่าจะเหมาะกว่า เท่าที่ลองไลฟ์มาเนี่ยผมว่าระยะยาวผมไม่ค่อยเหมาะกับการไลฟ์ถี่ๆทำคอนเทนต์แนวสไตล์นั้นสักเท่าไหร่ พวก short คลิปสั้นเนี่ยก็ลองทำเป็น challenge อยู่เดือนหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าได้ดูเบื้องหลังของช่องก็น่าจะเห็นกัน แต่ตอนนี้ลบออกจาก YouTube ไปหมดแล้ว เพราะว่าความติสในใจล้วนๆเลย และในเรื่องของการทำช่องช่องนี้ให้เป็นงานให้ได้เนี่ย ผมก็ต้องมานั่งคิดถึงกลยุทธ์การสร้างรายได้ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ กับการมี Membership กับ Sponsorship เป็นเหมือนกับ 2 เสาหลัก ก็เลยหวังว่าทุกคนจะโอเคด้วยแล้วกันกับการที่ผมรับงานเพื่อมา run ช่องแบบที่ได้ทำไปในวิดีโอนี้ ผมเคยคิดนะว่าถ้าช่องของเราค่อยๆโตเนี่ย ผมอยากจะเริ่มสร้างทีมเริ่มจ้างคนนู้นคนนี้เข้ามา แต่คิดไปคิดมาผมว่ามันมีอิสระในการทำช่องโซโล่อยู่ที่ผม ชอบมากๆ แล้วก็อยากจะคงความโซโล่นี้เอาไว้ ผมรู้สึกว่าถ้าผมมีทีมเนี่ย ผมก็ต้องคอยผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เขามีงานได้ตัด ให้เขามีงานได้ถ่าย แล้วก็ต้องคอยจ่ายเงินเดือนเงินเดือนเงินเดือน แล้วก็น่าจะเพราะด้วยความที่ผมเคยทำงานเป็นมืออาชีพในสายงานด้านนี้มาเนี่ย ผมก็กลัวตัวเองจะเป็นหัวหน้าที่แบบขี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เนี่ยผมก็มีเอเจนซี่แล้วก็ manager ของตัวเองอยู่ เป็นกลุ่มพี่ๆที่น่ารักมากๆ ผ่าน partner ของผมอีกทีนึง ซึ่งคอยดูเรื่องหลังบ้านให้ แล้วก็คอยหาลูกค้าเข้าช่องให้ แต่นั่นคือเราก็ไม่ได้จ้างเขาเป็นพนักงานไง ในอดีตมันมีช่วงหนึ่งที่พี่ที่เอเจนซี่เขาก็เคยทักเข้ามาถามผมนะว่าแบบน้องโอเฟอร์อาทิตย์หน้ามีงาน YouTube นะ น้องโอเฟอร์กับทีมงานอยากจะมาร่วมงานไหม ผมก็ถามตัวเอง ทีมงานไหนวะ ทำไมถึงคิดว่าเรามีทีมงานวะ แล้วเขาก็อวยผมหน่อยแหละว่าแบบเออเอาวิดีโอให้คนในเอเจนซี่ดู บอกว่าถ่ายดีตัดดีแสดงว่าต้องมีทีมงานแน่เลย พอได้ยินอย่างนั้นแน่นอนก็คือตัวขดตัวเขินนะฮะ และในเวลาเดียวกันก็คืออยากจะตั้ง challenge ให้ตัวเองว่าแบบเราอยากจะคงความโซโล่นี้ต่อไปให้ได้นานที่สุด ถ้าพูดถึงความสำเร็จของผมเป็นตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลข 100,000 อยากให้ช่องเราเนี่ยมียอดวิวเฉลี่ยทุกๆคลิปประมาณ 100,000 ให้ได้ แล้วโดยรวมเนี่ยก็หวังจริงๆว่าการกลับมาทำช่อง Enchant ของผมเนี่ย จะเป็นผลดีด้านบวกต่อ community ของคนชอบ Nintendo ในไทยทำให้กลุ่มสังคมในบ้านเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอบอุ่นขึ้น แล้วก็มี Safe Space ในการถกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นที่เราชอบด้วยกันอย่างนี้ ต่อมาเออิจิโร่โอดะถามว่าสรุปประสบการณ์ใช้ชีวิตต่างประเทศให้หน่อยได้ไหม ผมติดเขียนงานมังงะมานานกว่า 20 ปีแล้วไม่มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศสักทีそれは大変ですね、オダ先生。疲れそうな。まあ、毎週ワンピースを読みたいですからね。
頑張ってくださいตอนอายุ 16-17 เนี่ยผมได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนกับ AFS ที่ชิคาโกปีนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงมุมมองโลกการใช้ชีวิตของผมไปตลอดกาลเลยล่ะมันเป็นทั้งปีที่ดีที่สุดและปีที่ยากที่สุดของชีวิตผมด้วยด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นไปอยู่ต่างประเทศเองคนเดียวครั้งแรกแต่ในเวลาเดียวกันผมก็ได้ประสบการณ์ชีวิตและได้เพื่อนที่ดีๆมาเยอะมากอารมณ์ได้ลองไปใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนกับแบบเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นเกมชีวิตจริงโลกใบใหม่วัฒนธรรมใหม่ๆกฎการใช้ชีวิตใหม่ๆไม่มีใครรู้จักเราและเราจะเสนอตัวเองเป็นใครก็ได้หากเรามีความมั่นใจพอและพอได้สัมผัสความรู้สึกนั้นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็มีความแบบติดใจอยากจะทำต่อผมเลยเลือกที่จะไปเรียนมหาลัยที่เนเธอร์แลนด์และเหตุผลที่เลือกประเทศนี้เนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกครึ่งเบลเยียมเนี่ยการเรียนที่ยุโรปเนี่ยมันอำนวยมากกว่าเพราะขอทุนได้ด้วยแล้วหลังจากเรียน4ปีและทำงานเป็นมือตัดต่อกับถ่ายทำให้บริษัทที่อัมสเตอร์ดัมต่ออีก2ปีผมก็เริ่มเก็บตังค์เพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศอยากกลับมาใช้ชีวิตเป็นนักเรียนในประเทศใหม่อีกครั้งหนึ่งเลย plan จะไปเรียนภาษาต่อที่ญี่ปุ่นเมืองเกียวโตเป็นเวลา6เดือนแล้วพอถึงเกียวโตเนี่ยก็คือมีความสุขแบบโคตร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 แบบโคตรโคตรหงจะโคตรโคตรแล้วที่ญี่ปุ่นแต่พอหลังจาก3เดือนเนี่ยผมก็รู้สึกค่อนข้างอิ่มตัวแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาไทยเพื่อสร้างรากฐานการงานให้มั่นคงกับช่อง YouTube นี้สักทีก็เลยหนีตัวออกมาก่อนรวมๆแล้วในประมาณ7ปีนั่นก็คือชีวิตการอยู่ต่างประเทศของผม Jesus Christ ถามว่าทุกวันนี้รวมถึงช่วงที่หายไปเล่นเกมและดูอนิเมะอะไรอยู่บ้างถ้าพูดถึงเกมเนี่ยตอนนี้กำลังเล่น Zelda Tears of the Kingdom กับ Ring Fit Adventure มาทำสรุปลงช่องอยู่นอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะเล่น Zelda Echoes of Wisdom แล้วก็รอเล่น Pokemon ZA กับ Monster Hunter Wilds ปีหน้าอยู่ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่หายไปจาก YouTube ก็เล่น Bravely Default 2 Octopath Traveler 2 Pokemon Legend Arceus Pokemon Brilliant Diamond Super Mario Wonders ในด้านของอนิเมะกับมังงะเนี่ยมังงะก็อ่านไม่ค่อยหลายเรื่องนะก็มี One Piece กับดันดาดันเป็น2เรื่องที่โคตรคุณภาพ One Piece เนี่ยคือผมติ่งพอๆกับ Nintendo ได้เลยล่ะตอนนี้แล้วผมว่า Live Action เนี่ยทำออกมาได้ดีมากตีโจทย์โคตรแตกตื่นเต้นรอดูซีซั่น2อยู่ในตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีไล่อ่านจูจุตสึกับ My Hero แต่โดยรวมก็แอบผิดหวังนิดนึง My Hero เนี่ยคือผมอึ้งกับงานภาพวาดมากๆคือนับปีนับบทโฮริโคชิวาดสวยขึ้นแบบมากๆแต่ถ้าพูดถึง story เนี่ยก็แอบหาวๆอยู่เหมือนกันนะหลังจากช่วงซีซั่น3ของอนิเมะมันจบไปอะส่วนจูจุตสึเนี่ยมันก็มีฉากต่อสู้บทบางบทที่แบบ แต่รวมๆเนี่ยคือ งง เหมือนหลายๆตัวละครที่อุตส่าห์ปูมาอย่างดีเนี่ยไม่ได้รับการดูแลและเล่าเรื่องอย่างที่สมควรกับการปูมาแล้วดูจากลายเส้นและการดำเนินเรื่องเนี่ยก็ดูออกว่าน่าจะ burn out สุดๆแล้วล่ะแล้วเหมือนจะอยากให้เรื่องนี้มันจบสักทีอ่ะคือถึงมันจะคนละระดับกันกับการทำ YouTube ของผมเนี่ยเวลาอ่านงานเขาผมก็ค่อนข้าง relate และเห็นได้ว่าแบบเขาน่าจะกำลังทรมานอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ว่าอะไรกับ การจบของเขาสักเท่าไหร่ ส่วนในด้านของอนิเมะเนี่ยก็ดูแบบชิวๆอยู่นะ Oshi no Ko Spy Family Frieren ยิ่งคนแต่งเพลงของ Frieren เนี่ยคือ Evancor คนเดียวกับที่แต่งเพลงให้ Violet Evergarden อนิเมะโปรดของผมเลย แล้วก็ดู Mario Movie มาแล้วด้วยนะ ไม่เคยพูดให้ฟังบนช่องนี้ ผมว่ามันก็ตลกแบบง่ายๆดีนะ เบาสมองดีคือก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากเท่าไหร่คริสแพรตก็พากย์ดีกว่าที่คิดนิดนึง ก็ขอขอบคุณโอบามา พี่เอกพิวดิพายพี่บูธโอดาแล้วก็ Jesus Christ ด้วยนะครับผมสำหรับคำถามที่ส่งเข้ามา โอเค ตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ